อย่างตอนนั้นที่มีประเด็นกันก็คือเขาเอามาวาง
นี่นี่ฮะ เนี่ยตรงเนี้ย
ใช่ครับใช่ครับ และ
วางตอนนี้วางเยอะเยอะเยอะเข้าเนี่ย
อ๋อ
เนี่ยนะ
ทั้งของเล่นทั้งน้ำทั้งอะไรมาวางอย่างเงี้ยซึ่ง
ต้องต้องใช้เวลาขนกันเท่าไหร่นะคะ
โอ้ก็ รื้อทั้งวัดนะฮะ
รื้อทั้งวัดเลยเหรอ
อ่าช่วยกัน
ในรายการคำคำว่าเดินเจอตรงนี้เขาก็บอกว่าเนี่ยที่หล่นลงมาคือปืนใหญ่ยิงโดนหล่นลงมาแล้วทับแม่เสียชีวิตลูกวิ่งเข้ามาช่วยอะไรอย่างเงี้ยครับ
ซึ่งในความเป็นจริงมันคือ
ไม่ใช่ไม่ใช่ครับเจดีย์เนี่ยเสื่อมสภาพมาช่วงประมาณร้อยปีที่แล้วครับเพิ่งเป็นปกติ
กว่าที่ซากปล้องไฉนของเจดีย์วัดกุฎีดาวจังหวัดพระนครศรีอยุธยาจะคืนกลับมาสะอาดตาพ้นจากสภาพที่เต็มไปด้วยเครื่องเซ่นของเล่นเด็กเพราะมีคนเชื่อตามรายการแนวท้าวิญญาณแล้วนำไปเป็นเครื่องเซ่นดวงวิญญาณมีทั้งวางตามพื้นหรือบางชิ้นวางสูงขึ้นไปอยู่บนตัวโบราณสถานเลยต้องอาศัยแรงของเจ้าหน้าที่และจิตอาสาที่มีอยู่ไม่กี่คนมาช่วยกันขนออกไปเพราะกระทบกับโบราณสถานทั้งความรู้และภาพลักษณ์ ตามความคิดเห็นของกฤษดาบัวรังสีหัวหน้ากลุ่มงานส่งเสริมและพัฒนาด้านการท่องเที่ยวของสำนักงานการท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดพระนครศรีอยุธยาชี้แจงว่าแม้การสื่อสารกับวิญญาณจะเป็นประสบการณ์ความเชื่อส่วนบุคคลแต่เนื้อหารายการที่มีระบุถึงยอดเจดีย์ว่าหักเพราะถูกแรงปืนจากสงครามสมัยอยุธยาทั้งที่ปล้องไฉนเพิ่งทลายลงเมื่อราวร้อยกว่าปีมานี้เอง หรือที่มีการเล่าทักว่าอดีตชาติของผู้ร่วมรายการสัมพันธ์ข้องเกี่ยวกับบุคคลที่มีตัวตนตามประวัติศาสตร์เป็นเรื่องที่ค้านกันดุเดือดในโซเชียลมีเดียค่ะ ว่ามีลักษณะบิดเบือนหรือทำให้เกิดความเข้าใจผิดส่วนกระแสคนดูอีกไม่น้อยที่เทใจเชื่อและเชียร์รายการค่ะ เหตุที่วัดกุฎีดาวเป็นเป้าของนักส่องวิญญาณเพราะมีตำนานปู่โสมเฝ้าทรัพย์เล่าคู่เสมอตามเรื่องเล่าเมื่อหกสิบปีที่แล้วว่าพระองค์เจ้าพีรพงษ์ภานุเดชทำเรื่องขอขุดสมบัติใต้พื้นวัดโดยใช้เครื่อง Metal Detector ตรวจหาแต่แทนที่จะเจอเครื่องทองกลับกลายเป็นขุดเจอเศษกระเบื้องไปประกอบกับเรื่องเล่าลี้ลับที่พิสูจน์ไม่ได้จากเหตุการณ์นี้ที่คนนำเที่ยวเมืองเก่าเองก็ใช้เล่าต่อกันเพียงแต่เป็นไปในลักษณะของเกร็ดประวัติศาสตร์
ถ้าในในหมู่ของคนที่รักประวัติศาสตร์หรือกลุ่มคนที่เป็นเหมือนกับคนทั่วไปนะครับคนที่อยู่ในพื้นที่เนี่ยก็พยายามจะเผยแพร่เรื่องราวที่มันถูกต้องหรือพยายามไปคอมเมนต์ตามช่องทางต่างๆที่สามารถจะไปอธิบายได้แต่เราก็ต้องยอมรับว่าเรื่องของความเชื่อของคนไทยนะครับมันมันไปมันต้องค่อยๆอธิบายมันไปหักล้างเลยมันก็ยากและทีนี้เรื่องของกระแสความเชื่อเกี่ยวกับวิญญาณอะไรเงี้ยคนไทยก็ค่อนข้างที่จะมีความอ่อนไหวมีความเชื่อในเรื่องของนั้นง่ายกว่านะครับในส่วนของภาครัฐเองเนี่ยก็พยายามจะทำช่องทางที่ตัวเองมีแต่ว่าด้วยระบบราชการเราอาจจะทำเชิงรุกลำบากนะครับในการที่จะไปทำอะไรที่มันแบบรุกมากไปก็ไม่ได้จึงต้องพยายามทำอย่างอุทยานเนี่ยล่าสุดส่งหนังสือเตือนไปทางรายการสองฉบับคืออย่างแรกคือเวลาจะถ่ายอะไรจะต้องขออนุญาตให้ถูกต้องก่อน
เปิด แปดโมงเช้า ปิดตอน สี่โมงครึ่งนะคะ ก็ถือว่าเป็นกำหนดนะคะของการเปิดปิดวัดกุฎีดาวนะคะ ที่เคร่งครัดในปัจจุบันค่ะสำหรับผู้ที่จะเข้ามาเยี่ยมชมโบราณสถานนะคะ นอกจากนี้ก็จะมีป้ายนะคะที่แจ้งเตือนกองถ่ายค่ะ ที่จะเข้ามาถ่ายทำว่าต้องมีการขออนุญาตกับเจ้าหน้าที่ก่อนทุกครั้งนะคะ เพื่อเป็นการคัดกรองนะคะ เนื้อหาและก็เรื่องราวที่อาจจะกระทบกับประวัติศาสตร์ที่ได้ศึกษากันมารวมถึงพื้นที่โบราณสถานด้วยค่ะ ต้องยอมรับว่าการเผยแพร่ภาพโบราณสถานผ่านรายการในรูปแบบที่ดูลี้ลับพิสูจน์ยาก มีคนดูจำนวนมาก ทำให้สถานที่เป็นที่รู้จักมากขึ้น เช่นวัดกระซ้ายหรือวัดกระชาย กลายเป็นวัดที่มีคนเข้าออกมากราบไหว้ทั้งวัน และเพิ่งจัดให้มีเจ้าหน้าที่ตรวจตราประจำ รวมถึงรื้อย้ายศาลเก่าชำรุดจากบ้านเรือนมาตั้งทิ้งๆไว้ออกไปทั้งหมด ให้ดูโล่งสะอาดตา คล้ายกับสมัยบูรณะใหม่ เดิมโบราณสถานนี้ถือว่าเป็นวัดร้างกลางทุ่งค่อนข้างเปลี่ยว ลับสายตา อาจเป็นที่มาให้หลายคนไปแขวนคอจบชีวิตที่นั่น มีเรื่องเล่าร่วมด้วยว่าคู่กับวัดวรเชษฐ์นอกเกาะเมืองอยุธยา ที่สมเด็จพระเอกาทศรส สร้างถวายพระราชกุศลสมเด็จพระนเรศวรมหาราชครั้งถวายพระเพลิง แม้ว่าการศึกษาต่อมาจะพบว่ารูปแบบศิลปกรรมตรงกับสมัยอยุธยาตอนต้น หรือคาดว่าสร้างก่อนสมเด็จพระนเรศวรครองราชย์ แม้ว่าการเล่าเรื่องของรายการดึงดูดความสนใจ แต่ก็มีผลกับสื่อความรู้ทางประวัติศาสตร์
มันก็ดีอะนะ มันทำให้มีคนมาเที่ยวโบราณสถาน เอ่อ ที่ไกลๆ
อืม
มากขึ้น อย่างวัดชัยวัฒนารามเนี่ยเมื่อก่อนก็ไม่มีคนเที่ยว พอ พอมีกระแส เอ่อ มีเสด็จพระราชดำเนินมากอะไร บูรณะเสร็จก็สวยงาม ภูมิทัศน์สวยงาม คนก็ไปเที่ยวเยอะ เหมือนกันวัดวรเชษฐ์เนี่ยเหมือนกัน พอ พอบูรณะแล้วมันดูโอ่โถงใหญ่โตใช่ไหม มันก็คนก็มาเที่ยวมาก เพราะว่าอยู่ในจุดสายตา ของการเดินทางถ้าจะเข้าอยุธยา
อืม
จะต้องเห็นวัด
ค่ะ
วัด วัดชัยเนี่ยอยู่กลางทุ่ง
ค่ะ
เมื่อก่อนก็เข้ามาไม่ได้ เพราะว่ามันไม่มีทาง พอเกิดไอ้กรณี เอ่อ มีคนผูกคอตาย เอ่อ ซ้ำแล้วซ้ำอีก ซ้ำแล้วซ้ำอีก มันก็เลย อ่า นักติดต่อวิญญาณทั้งหลายก็ มาเที่ยวหา
อืม
มันเป็นไปได้ทั้งสองแง่
ค่ะ
คือหนึ่งเนี่ยมันจูงใจให้คนมาเที่ยวได้
อืม
เหมือน เอ่อ กรณี เอ่อ ภาพ ภาพวาดในโบสถ์ที่เป็นรูปโดเรมอนหรืออะไรต่างๆเนี่ย อันนั้นมันก็ จูงใจให้เด็กเข้า เข้าวัดได้
ค่ะ
ใช่ไหม อันนี้ก็เหมือนกัน คล้ายๆว่า เออ มีเรื่องผีเรื่องสางอะไร มันก็มีคนมาดู แต่อันนี้มันเสี่ยงหน่อยนะกับการที่เอาประวัติศาสตร์เนี่ยเข้าไปปนอยู่กับ เรื่องของพวกนี้
อืม
ใช่ไหม เพราะว่า เอ่อ ใน ในเนื้อเรื่องที่เนื้อหาที่มัน ที่ ที่ออกมาเนี่ยมันไม่ ไม่ชัดเจน
กระแสวิจารณ์การเสนอรายการแนวท้าวิญญาณแบ่งเป็นสองฝ่ายทั้งที่เห็นด้วยและที่เห็นว่าควรกลั่นกรอง แต่สิ่งเร่งด่วนที่อุทยานประวัติศาสตร์พระนครศรีอยุธยา ผู้ดูแลพื้นที่ดำเนินการเบื้องต้นกับสามแห่งที่กลายเป็นกระแสจากรายการ ทั้งวัดวรเชษฐเทพบำรุงหรือวัดวรเชษฐ์นอกเมือง วัดกระชาย วัดกุดีดาว เริ่มจากกำหนดจุดตั้งวางเครื่องไหว้เครื่องสักการะอย่างเหมาะสมดูแลจัดเก็บของถวายทั้งขวดน้ำอาหารในกล่องโฟมที่วางปะปนอยู่กับมาลัยบายสี เป็นสิ่งที่เหลือหลังผู้มากราบไหว้จากไป มีผลกับภาพลักษณ์ความเป็นระเบียบความสง่างาม ซึ่งมาตรการดูแลเป็นการรีเซ็ตใหม่ แต่คงแนวคิดว่าโบราณสถานสะท้อนจิตวิญญาณความศรัทธาของผู้คนที่ไม่อาจแยกจากกัน น้ำอ้อยจำจิต ThaiPBS รายงาน